พามาชมครับพี่น้อง หน้างานเราวันนี้ครับงานฝีมือครับงานร้อยครับงานเก็บพี่น้อง นี่ จะส่งบ้านวันที่สิบห้าในทันไหมนี่พี่น้อง งานเก็บพี่น้อง งานร้อยครับก็สวัสดีครับมามาพบกับทีมงานสายยนต์ดิซิ่งครับผม งานเราวันนี้คือมาตกแต่งครับงานตกแต่ง ให้ได้ระดับแล้วก็จะ เทพื้นปูนพี่น้อง ลาดปูนซีเมนต์ครับ ได้หยุดหมดทุกอย่างพี่น้องแมคโครเราหยุดสิบล้อหยุด นี่รถไถแบบตักมันง่ายอย่างนี้เลยพี่น้อง แบบมีพุ่งกีนี่ ต้องชำนาญนะพี่น้อง มีสตาฟจับระดับให้เราเรียบร้อยแล้ว เขียนตามระดับเลยพี่น้อง เขียนตามระดับก็พอ แคบมากครับพี่น้อง ใช้ความระมัดระวังครับ งานเก็บ งานเก็บบ้านเตรียมส่งครับพี่น้อง มาเก็บงานครับ มาเก็บงานครับวันนี้มาเก็บงาน งานร้อยครับงานร้อย งานฝีมือเลยครับงานนี้ ระมัดระวังครับมีแต่ท่อครับ ท่อระบายน้ำเต็มเลยพี่น้อง ขับแรงก็ไม่ได้ครับต้องขับเบาๆพี่น้อง ระมัดระวังครับหูตาไวครับอย่างนี้ เมื่อวานนี้เห็นว่าจ้างรถแมคโครมาหนึ่งวันครับไม่ได้งานอะไรเลยว่างั้นครับแมคโครเล็กมา เขี่ยดินก๊อกก๊อกแก๊กแก๊กมาครับ ผู้รับเหมาบอกว่าโอ้ทำงานไม่เปลี่ยนเลยรถแมคโคร เขี่ยดินครับตักเอา เขี่ยเฉยๆครับไม่ตักไม่ตักไปทิ้งครับ จากล้านนี่ครับบ้านนี่ ข้างหน้าครับจากล้านครับนี่ หน้า หน้าจากล้านนี่บ้านนี่
อยากแล้วครับโอ้โห
ส่งส่งนี่ก็บ่รู้ป่ะครับ
แม่นผมมาผมผมก็มาเมื่อก่อนนี่เด้
อ๋อ
เท่ตะพูด เท่ถนนเอาลงรถอ่ะ
สุดสุดเฮ็ดบ้านเฮ็ดเฮ็ดอันเทเพื่อน
ไปแล้วแล้วไปแล้ว
แล้วบ่แล้วอันนั้นน่ะ สองล้านกว่าบ่ส่ง
เว้ยบ่แม่นดอกต้องหลายกว่านั้น
สี่พุ่นติครับ ห้าห้าล้านส่งนี่บ่ครับเขาเอิ้นว่าส่งหยังบ่นี่ สวยงามนะพี่น้องเอ้ย นี่ครับลองดู ใช้ความสามารถนะครับนี่ ตักออกครับ ตักออก เมื่อวานนี้แมคโครมาเฮ็ดหยังครับเมื่อวานนี้
พ่อมันเกี้ยเกี้ยนี่แล้วได้ฮอดหน้าบ้าน ถนนบ่ได้เลย
แมคโครเล็กครับ นี่ ฝีมือล้วนๆครับน้องชายครับเป็นคนขับพี่น้อง สูงเลย นี่ละสวยงาม เป๊ะเลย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 พี่น้อง นี่ นี่ผมให้หมดครับ มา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  อ่าตบลงควัดไปควัดลงวางลง พอแล้วพอแล้วควัดลง อ่า รูปพลัง ต้องใจเย็นครับพี่น้อง ได้แดดป่ะครับ พอ ใกล้เคียงแล้วล่ะ